นี่คือ Ferrari V12 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 5 ลิตร มีแรงม้าให้มาถึง 550 ตัว แถมยังทำความเร็วตั้งแต่ 0 ถึง 100 ได้ใน 3.1 วินาที ไม่เท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ 354 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Ferrari ในฝันชัดๆเลย
เพราะนี่คือรถคอนเซปต์ในฝันที่เกือบไม่ได้สร้างจริง เพราะดีไซน์ของมันเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟยุค 70 ยังไงอย่างนั้น ว่ากันตามตรงนะครับ การออกแบบของมันล้ำยุคล้ำสมัยไปทุกอย่างเลย ทั้งรูปทรงที่แบนชนิดว่าความสูงของรถสูงเพียงแค่ 935 มิลลิเมตร แล้วก็ยังประตูเนี่ยที่ออกแบบให้มีแค่บานเดียว แถมยังใช้วิธีเปิดแบบเลื่อนออกทั้งหลังคาอีก ล้อทั้ง 4 ที่เอาไปซ่อนไว้ในตัวบอดี้ ไหนจะเครื่องยนต์ที่วางหลัง พร้อมกระจกที่โชว์ให้เห็นเจ้าขุมพลัง V12 อีกต่างหาก และไม่แปลกเลยนะครับที่มันจะชนะรางวัลการออกแบบถึง 22 รางวัล โอ้โห นี่มันของเล่นในฝันของเด็กหนวดแบบผมชัดๆให้ตายเถอะครับ มันต้องเป็นรุ่นสะสมยอดนิยมแน่ๆ แต่มันก็ไม่ได้วางขายจริงๆครับ จนคุณเจมส์กินเคิลเฮาส์นะครับเขาควักเงินซื้อต้นแบบนี้มาสร้างเองจริงๆ ใช้เวลา 5 ปีสร้างออกมาได้ 1 คันถ้วนครับ จินตนาการของนักออกแบบมันไม่มีขีดจำกัดจริงๆนะครับ และเป็นยังไงบ้างครับกับรถคอนเซปต์คันนี้ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้กดติดตามเราไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ